ไม่ต้องมาส่งฉันหรอก กลับเข้าวอร์ดไปได้แล้ว
อืมไม่เป็นไรแป๊บเดียวเองฟุกกับอลิสก็อยู่วันนี้เนาะ
แต่นี้หัดทำตัวเหลวไหลแล้วเหรอ
ก็ดูแลคนไข้อยู่นี่ไงครับ
เวอร์ ฉันดูแลตัวเองได้ไม่ต้องมาเป็นห่วง อุ๊ย
ไหน ดูดิ เจ็บมากไหม
มันก็แค่ยังเจ็บจี๊ดๆอยู่นิดหน่อยอ่ะ
เรียกแท็กซี่ดีกว่าไหม เจ็บแบบนี้ไม่คุ้มเลยเนาะ นะ ฝากเรียกแท็กซี่พี่หน่อยนะครับ แป๊บนึงนะว่าแต่ วันนี้อยากกินอะไรที่คอนโดไหมเดี๋ยวซื้อไว้ให้เอาเหมือนเดิมไหม
อะไรคือเหมือนเดิม
ไอ้แกงเขียวหวานพะโล้ต้มข่าไก่แกงส้ม
โอ้ยซื้ออะไรมาเยอะแยะเล่าอะไรก็ได้
งั้นเอาหมดเลยแล้วกันนะ
ฮะ
เอาไปเผื่อไว้ก่อน อยู่นี่
ฮะ เดินไปเองได้ไม่ต้อง
ไม่ได้ต้องเปิดอย่าเถียงดิ
บ้า เดี๋ยวคนอื่นมาเห็นเข้าทำอะไรเวอร์มากเลย
แป๊บเดียวฝากด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ไปได้แล้ว
บายถึงแล้วโทรหาด้วย
อือฮึ